สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เราจะมาหาเห็ดกัน วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ 20 ตุลาคม 2023 นะคะ หาเห็ดในป่าสนเยอรมนีค่ะ เห็ดยังไง ที่นี่ไม่น่าจะมีเห็ดเยอะ อุปซาลา มอดหลายๆ นะ ตรงนี้ยังไม่เคยมาหานะคะ ยังทันเห็น เมื่อกี้เห็นเห็ดไปแล้วอันนึงนะคะ เป็นเห็ด อันเห็ดถั่วนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยคลิปให้เบิ่ง จอดรถปุ๊บ แล้วก็เจอเห็ดข้างทางแล้วค่ะ <laughs> ตรงนี้ไม่น่าจะมีเห็ดเนาะ นี่อยู่ไหนล่ะ มาโลนี่ Ich bin hier. รอบที่แล้วเห็นคนจอด รอบนี้ไม่น่าจะมี มาหาเทื่อนึงแล้วนะคะป่านี่ แต่ว่าอัน ไปหาเทิงๆ บ่ได้หาข้างล่าง แต่เห็นคนจอดอยู่นะ อันนี้เห็ดขอน กินไหม เออ เพิ่นก็สวยอยู่เด้อล่ะเนี่ย เอาบ่ แต่มันฟาวแล้วอะ มันแก่แล้ว ดูดิ Ich nehme nicht mit. เพราะเราจะเอาแต่มาโลนี่ <laughs> โอ้ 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 มื้อนี้มาหากับสามีนะคะ สามีอยู่พุ้น อู้ เห็ดหยังอันนี้ Ich hab nur drei Stück von Marone. Kommen her. Welche Pilz ist das? Mein Gott. อะไรอ่ะ เห็ดอะไรอ่ะ มีคนตัดแล้วด้วย ดูดิ สีม่วงๆ เบิ่ง ป๊า บักใหญ่ เห็ดหยังวะ ตัดแบบนี้แสดงว่ากินบ่ได้นะนี่ Guck mal. <laughs> เราเห็น
Kann man bestimmt auch essen.
Nein, ich esse nicht.
Ich sag, kann man wahrscheinlich auch essen.
Was ist das? อ๋อ นี่เด้เห็ดขอน เอาอยู่บ่ เห็ดขอนน้อย เอาไปก่อนนะ เผื่อมัน รอบที่แล้วก็กิน ปีที่แล้วบ่คือบ่แซ่บปานใด มันติดอยู่ในขอนเลยค่ะ
Sind doch aber gar keine, die haben doch gar keine rosa, keine orangenen Stängel, Hanni.
Kann man essen. Ich habe schon probiert. Letztes Jahr habe ich schon probiert.
Probiert.
Probiert, habe ich schon probiert. เอาไปใส่ยำ
Sind das ja auch welche hier?
ฮะ
Oder was hier?
เบิ่งมาแล้วนี่มันเฒ่าแล้ว Wo? Ja, die kleine, nehmen wir nur die kleine.
Und da? Und da?
Ja, aber sie ist alt.
Ne, den meine ich nicht. Links, links, der da.
เฒ่ามันก็บ่เป็นตาเอา Ja, aber hat jemand schon gekommen? Ist jemand?
Nee, das sind keine.
Nee, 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 nimm mit. เอา เห็ดขอนสนอันผีบ้านี่คือมาเกิดอยู่พื้น ขอนไม้มันก็อยู่เต็มอยู่ ไปทั่วทีป <laughs> อันนี้เห็ดอะไรวะ เนี่ย โอ้โอ้นั่นเห็นเห็ดอะไรสักเห็ด Häxlödingen แต่ว่าดิฉันไม่กินคืน หน้านี้น่าจะเป็นหน้าเห็ดขอนออกเนาะ เบิ่งเขาตัดต้นไม้ทางนี้ หมวกข้อยก็อัน กินหนังหัวเขาแท้ ยืนซะก่อน โอ้ ดอกนี้งามงาม มารุนี่ดอกนี้ โอ้ ขายาวอีกต่างหาก รู้สึกเหมือนเห็นเห็ด แม่นแล้ว โอ้ แต่ว่าตุ้ยบ่กิน อันนี้เด้เห็ดอัน เห็ดขาส้ม ขาดำ ขาเหลือง ผักหน่อยนะอยู่นี่ บ่คืออันป่าที่ตุ้ยไปเก็บเมื่อวันซืน เมื่อวันพุธที่ผ่านมา อันนั้นมีแต่เขาเลย ป่านี้น่าจะมีน้อย เพราะว่ามันเป็นไอ้ต้นสนมันบ่มีอัน อิหยังเกาะ ลูกบลูเบอร์รี่น่ะแหม แต่ถ้าออกเป็นหมู่ก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะเนาะ ทอมเพเทอร์ อ๋อ เห็ดขอนสนนี่แหละค่ะคุณผู้ชม สิบ่เอามันได้จั่งใดเนาะ มันก็เต็มอยู่ป่าจั่งซี้ เอาไปสักยำสิ เอาไปยำวันนี้ มันก็ยังบ่เฒ่าแล้วล่ะเนี่ย ชื่นจังสิโอ้ เราจะไม่เอาเยอะหรอกเรากินคนเดียว <laughs> คุณสามีไม่น่าจะกินด้วย เพราะรอบที่แล้วถ้าเอาไปแกก็บอกกิน ปีที่แล้วเอาไปบ่กินว่าซั่น โอเค genug. อันนี้ใช่ขอนสนไหม อันนี้น่าจะกินไม่ได้เนาะ ไม่ใช่ขอนสนนะคะเนี่ย อยู่เทิงๆเลย บัว น้ำมูกเริ่มมาแล้วค่ะ โอ้ เห็นเห็ด เห็นคือกันบ่นะ แต่น่าจะเฒ่าแล้ว เออ มันแฟเฝ้าไหม ดอกบักไง เนา ข้ามมาได้ไงเนี่ย ดอกหนึ่ง ว่าเฒ่าแล้วนะเนี่ย ได้อยู่ดอกเนี่ย แฟนยังไม่ได้สักดอกเลย Nicht so viel, ne?
Ja.
Hm? Es ist nicht essbar. เหมือนเห็นเห็ดก้ามปูเลยอ่ะ เก็บดอกนี้ก่อน ไม่ใช่เหมือนเห็ดก้ามปู Pfefferlinge แม่นอีหลี อุ๊ แต่มันแก่แล้วอ่ะ เฒ่าแล้ว เอาดีไหม ไม่เอาหรอกเนาะ คืนธรรมชาติไป เฒ่าแห้ง โอ้ ป่านี่คือหายากค่ะ มาแล้วนี่น้อยๆ แม่นอยู่บ่นี่ คือใบไม้หั่นล่ะ แต่ว่ามันเน่า พุ้น ดอกหนึ่ง เน่าไหม เน่า บ่มีนมเลย ย่างมา คือบ่เห็น โอ้ มันอยู่ข้างกัน เฒ่าแฮง เฒ่าแฮงบ่เอาดอก เทื่อละดอกสองดอก เออ เฒ่า น่ะคือหนุ่มอยู่ซะ เอามาก็ได้ ก็ดอกน้อยตุปุติปิ เป็นตาเอาไปกิน เห็ดอะไร ไป ไป ไปหม่องอื่น ป่านี่บ่มีเห็ด ขึ้นไปเทิงอีกจักหน่อยค่ะ พาสามีไปข้างบน โอ้ เฒ่า เฒ่าหลายเขาก็บ่เอา <laughs> มันกินบ่ได้
Maronen habe ich schon ein paar gesehen, aber
Ganz alt.
Ach, jedes Mal schon ziemlich befallen, Wurm drinne und
Ja, wir gehen.
Nichts Gescheites.
Ja. Gehen oben.
เมื่อยละ มันเป็นเขา มีบ่ มีบ่ มันหามีนะคะ งั้นเราก็ไปข้าง ไปทางอื่น ได้เห็ดขอน เห็ดอะไรนะ เห็ดหูหนู บ่กินดอก <laughs> ยังไม่กล้ากิน น่าจะเป็นเห็ดหูหนูนะ เห็นเขาลงในกลุ่มอยู่ว่า เออ ถามว่ากินได้ไหมอะไรเงี้ย แต่เรายังไม่เคยกิน
Nix.
Nix, ja, abgehen. Gehen wir in andere Seite. บ่มี บ่มี เอ้า คันหู เห็ดหยังเหลืองๆ นะ Warte mal kurz, ich suche nach hier. โอ้ เห็ดมันปู โคตรมันปูเลยนะเนี่ย แต่แก่มากเนอะ อ๋อ แต่ยังแน่นอยู่ เอาไว้ให้เขาเกิดปีหน้าเถอะ มีแค่ดอกเดียวอย่างเงี้ย ทีละดอกสองดอก โอ้ มันเฒ่าแล้วแม่ น่าจะมันปูอ่ะ อาทิตย์ที่แล้วน่าจะมา เสียดาย เฒ่า เฒ่าทั้งนั้นเลย เห็ดมันปูน่าจะมีเยอะฝั่งเนี้ย พลาดแล้ว นี่ก็ซากมันปู อันนี้น่าจะเป็นเห็ดพิษเนาะเล็กๆๆๆเนี่ย โอเคท่านผู้ชมเราจะข้ามฝั่งไปหาเห็ด อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าทางนี้ไม่มีเห็ดเลย ดูดิ มันนะ มันเป็นตามีเนาะ มาโลเน่มันขึ้นไปอยู่ได้อย่างไรนะ โอ้ย เอามันอยู่มันเฒ่าแล้วจริงๆแก่แล้วด้วย โอ้ยนะโอ้มันมีคนมาแล้ว คนนั่นเตะมัน เห็ดขอน ดอกน้อยๆมันจุแท้ เอามาได้เห็ดขอนแล้วมื้อนี้
Was sind das für Pilze?
Ja, sehr groß.
Die weißen da.
Ich weiß es nicht, aber
Ja.
isst man nicht. Guck mal. น่าจะกินไม่ ได้นะ
Schöne große Pilze.
อืม
Und festes Fleisch. Richtig fest sind die hier. Guck mal.
Ja. แข็งแห้ง
Und riechen gut.
Ist nicht. Probiert nicht. อ่ะเนี่ยเห็ดอันนี้กินได้สีม่วงเนี่ย Das
Ja, den nehmen wir nicht mit.
können wir essen.
Ich esse den nicht.
Ich esse auch nicht, aber ich nehme für die Foto. เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะ
Und ich möchte nicht, dass du nach Fotos entscheidest und dann irgendwelche Pilze, weil du die auf dem Foto mit Google dann identifizierst und dann sammelst und dann isst.
อ๋อ เดี๋ยวมาแคป เอา
Das möchte ich nicht.
อือ
Ja. Weil so kannst du keine Pilze suchen und identifizieren und dann essen.
มาคอมคอม
Dann kannst du den ja hier auch mitnehmen, hier und fotografieren, den großen hier.
Nein, nein.
Warum nicht? Weil das ist festes Fleisch.
Zu schwer für meinen Kopf.
Ja, das ist ganz,
บ่เอาหนัก
ganz toller Pilz.
Nehmen wir nix.
Ja, wenn du den einnimmst, der hier, der wiegt schon 500 Gramm.
อ่ะอ่ะ อืมอืม เราจะได้เห็นไหมคะวันนี้
Ich hätte gern gewusst, was das für ein Pilz ist.
เหมือนเห็นอะไรเหลืองๆ โอ้เฟฟลิงอ่ะ แต่เกาเทา เห็ดขาสม นิดเดียว ป่านนี้เห็ดขาส้มมีนิดเดียว เราจะไปหาป่า ได้เนาะเราสิย่าง ไปฝั่งอื่นก่อน คอมมาชัด แมงใหม่เป็นกระโหเฮ็ดหยังเนี่ย ดอกเดียว เห็นอะไรไม่รู้ เห็ดผีเบื่อ นี่ไงถนน <laughs> เขาว่าเห็ดข้างถนนมันมีเห็ดถั่ว มีไหม บ่มีเนาะ ก็จะข้ามไปฝั่งอื่น ข้างถนนเลย Komm. เห็ดอันอิหยังวะ นี่ <laughs> มีอีหลีตัวละเห็ดถั่ว เขาบอกว่ามีมันก็ต้องมีสิ แต่ทำไมมันมีดอกเดียว เพิ่นแฮ่งแตกง่ายซะละ
Ja.
Eine. Vielleicht noch mehr.
War nur einer da?
Ja. Nur ein. Nur einer. Ei oder einer?
Einer.
Einer.
Der Pilz.
Nur einer. มีดอกเดียวแหละ นี่ไง Hier. Aber alt. Ja, vielleicht sie haben noch mehr. มันเฒ่า เออ มันเฒ่า แสดงว่าอยู่ขอบถนนน่ะ นี่ก็เฒ่า มองตาดีๆ ดูที่รัก Nix. Bin ich hier schon?
Hm?
Ich bin hier schon.
Nein, das sind wir nicht gewesen.
Ich mit Tongmin.
Ach so, du mit Tongmin.
Ich bin mit meiner Freude, meiner Freundin gewesen. ไม่รู้ว่ามีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหม เราว่ามันน่าจะไม่มีแล้วล่ะท่านผู้ชม ขออนุญาตตัดภาพนี้ ขอตัดคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวหันไปคิดเฮ็ดคลิปใหม่นะจ๊ะ เบิ่งได้ส่ำนี้แหละมื้อนี้ บ่หมานเลยจ้ะ โอเค บ๊ายบาย Ciao.